บทบาทหน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งของเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสคือการสนับสนุนและส่งเสริมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ดิฉันในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสที่เป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ให้พ้นจากความทุกข์ยากและที่สำคัญยิ่งก็คือโครงการพระราชดำริซึ่งทรงได้ประทานให้เป็นอาชีพของประชาชนที่จะให้มีรายได้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุข
การสนับสนุนและส่งเสริมงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสนั้นจะมุ่งเน้นไปที่โครงการศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยการให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆเพื่อให้ประชาชนสามารถส่งผลิตภัณฑ์ได้ตามความต้องการของร้านค้าได้อย่างรวดเร็ว
ดิฉันรู้สึกภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสดูแลภารกิจงานโครงการศิลปาชีพโดยการออกเยี่ยมเยียนให้กำลังใจสนับสนุนในเรื่องต่างๆเพื่อใช้จ่ายในด้านอุปกรณ์และซ่อมแซมอาคารของศูนย์ศิลปาชีพให้มีสภาพที่ดีอยู่เช่นเดิม